Hi guys สวัสดีค่ะ วันนี้ครูฝ้ายก็จะมาสอน I ออกเสียงสระอิแบบแจกแจงนะคะ แบบฝึกหัดที่ 9.1 หน้า 22 ของหนังสือแบบฝึกหัดเพื่อการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษค่ะ ตัวอย่างคำแรกค่ะ B I G B บอใบไม้ I สระอิ G กอไก่ บออีกอ big big แปลว่าใหญ่ค่ะ คำต่อไปค่ะ คำที่สองค่ะ B I N B บอใบไม้ I สระอิ N นอหนู บออีนอ bin bin แปลว่า ถังขยะ คำที่สามค่ะ B R I N G B บอใบไม้ R รอเรือ I สระอิ N G งองู บรออีงอ bring bring แปลว่า นำมา คำที่สี่ C H I C K C H ชอช้าง I สระอิ C K คอควาย ชออีคอ chick chick แปลว่า ลูกไก่ คำที่ห้า C H I N C H ชอช้าง I สระอิ N นอหนู ชออีนอ chin chin แปลว่า คาง คำที่หก D I D D ดอเด็ก I สระอิ D ดอเด็ก ดออีดอ did did แปลว่าทำ หรือทำแล้ว เป็นอดีตของ do ค่ะ คำที่เจ็ดค่ะ D I G D ดอเด็ก I สระอิ G กอไก่ ดออีกอ dig dig แปลว่าขุด คำที่ 8 ค่ะ D I P D ดอเด็ก I สระอิ P พอพาน ดออิพอ dip dip แปลว่า จุ่ม หรือ จิ้ม คำที่ 9 D I S H D ดอเด็ก I สระอิ S H ชอช้าง ดออิชอ dish dish แปลว่า จานก้นลึก คำที่ 10 ค่ะ D R I F T D ดอเด็ก R รอเรือ I สระอิ F for fun T ทอทหารการัน ดอรออิฟอ drift drift แปลว่า กองดิน แนวทาง หรือเร่ร่อน คำที่ 11 D R I L L D ดอเด็ก R รอเรือ I สระอิ L ลอลิง L อีกตัว ลอลิงการัน ดอรออิลอ drill drill แปลว่าฝึกฝน เจาะ หรือสว่านไฟฟ้า คำที่ 12 ค่ะ D R I N K D ดอเด็ก R รอเรือ I สระอิ N K งองู คอควายการัน ดอรออิงอ drink drink แปลว่าดื่ม คำที่ 13 F I N F for fun I สระอิ N นอหนู for อินอ fin fin แปลว่า ครีบปลา หรือว่ายน้ำด้วยตีนกบ คำที่ 14 ค่ะ F I S H F for fun I สระอิ S H ชอช้าง for อิชอ fish fish แปลว่า ปลา เนื้อปลา หรือจับปลา คำที่ 15 F I T F for fun I สระอิ T ทอทหาร for อิทอ fit fit แปลว่า เหมาะสม หรือพอดีแล้ว คำที่ 16 แบบฝึกหัดที่ 9.2 หน้า 23 ค่ะ F I X F for fun I สระอิ X กอไก่ซอโซ่การัน for อิกอ fix fix แปลว่า ซ่อมแซม หรือ ลงโทษ คำที่ 17 G I F T G กอไก่ I สระอิ F for fun T ทอทหารการัน กออิ for gift gift แปลว่า ของขวัญ คำที่ 18 H I N T H ฮอนกฮูก I สระอิ N นอหนู T ทอทหารการัน ฮออินอ hint hint แปลว่า ใบ้ พูดเป็นนัย หรือเกริ่น เวลาเล่นเกมน่าจะเห็นคำว่า hint นะคะ แปลว่าคำใบ้นั่นเองค่ะ คำที่ 19 H I S H ฮอนกฮูก I สระอิ S ซอโซ่ ฮออิซอ his his แปลว่า ของผู้ชายคนนั้น หรือของเขาคนนั้นค่ะ คำที่ 20 H I T H ฮอนกฮูก I สระอิ T ทอทหาร ฮออิทอ hit hit แปลว่า ตี ชน หรือเป็นที่นิยม คำที่ 21 K I D K คอควาย I สระอิ D ดอเด็ก คออิดอ kid kid แปลว่า เด็ก คำที่ 22 K I N G K คอควาย I สระอิ N G งองู คออิงอ king king แปลว่า พระราชา หรือกษัตริย์ คำที่ 23 K I S S K คอควาย I สระอิ S S ซอโซ่ คออิซอ kiss kiss แปลว่า จูบ คำที่ 24 L I C K L ลอลิง I สระอิ C K คอควาย ลออิคอ lick lick แปลว่า เลีย คำที่ 25 L I N K L ลอลิง I สระอิ N K งองู คอควาย การัน ลออิงอ link link แปลว่าเชื่อม หรือประสาน คำที่ 26 L I S T L ลอลิง I สระอิ S ซอโซ่ T ทอทหารการัน ลออิซอ list list แปลว่ารายชื่อ หรือ รายการ คำที่ 27 M I D M มอม้า I สระอิ D ดอเด็ก มออิดอ mid mid แปลว่า ครึ่ง คำที่ 28 M I L K M มอม้า I สระอิ L ลอลิง K คอควายการัน มออิลอ milk milk แปลว่านม หรือน้ำนม คำที่ 29 M I N T M มอม้า I สระอิ N นอหนู T ทอทหารการัน มออินอ mint mint แปลว่า โรงกษาปณ์ หรือใบมิ้น โรงกษาปณ์ก็คือ หน่วยงานราชการที่มีหน้าที่ผลิตเงินค่ะ คำที่ 30 คำสุดท้ายค่ะ M I S S M มอม้า I สระอิ S S ซอโซ่ มออิซอ miss miss แปลว่าคิดถึง หรือพลาด คลิปนี้นะคะครูฝ้ายเอา 2 แบบฝึกหัดมารวมกันเลยค่ะ เป็น 30 คำนะคะ คือแบบฝึกหัดที่ 9.1 และแบบฝึกหัดที่ 9.2 ค่ะ คลิปหน้าเรายังมาเจอกันใน I ออกเสียงสระอิแบบแจกแจงอยู่นะคะ คลิปหน้าก็ยังคงเป็น 30 คำค่ะ ใครมีคำถามอะไรไม่เข้าใจตรงไหน ทิ้งคำถามไว้ได้นะคะ เดี๋ยวครูฝ้ายมาตอบให้ค่ะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย